ตวงที่เราจะนำมาตวงแป้ง เราใส่แป้งมันลงไป1ถ้วยตวงนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็เอามาเทใส่กะละมังเตรียมไว้ เราก็มาตวงแป้งข้าวเหนียว วันนี้จะเป็นข้าวเหนียวนะคะทุกคน ข้าวเหนียวครึ่งถ้วยตวง นี่ใส่ลงไป อันนี้จะเป็นแป้งข้าวเจ้า ใส่ไป2ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไป2ช้อน พอดีแล้วค่ะทุกคน คือเราก็มาเตรียมน้ำ อันนี้จะเป็นน้ำร้อนนะคะทุกคน น้ำร้อน เราก็ใส่เกลือลงไป เกลืออย่าใส่เยอะนะคะทุกคน ใส่ประมาณปลายช้อน ใส่ลงไปในแป้ง แล้วเราก็มาผสมแป้งเลยค่ะทุกคน เราค่อยๆกวนนะคะ หยอดน้ำลงไปค่อยๆกวน กะว่าแป้งกับน้ำมันเข้ากัน แล้วมันเป็นเนื้อแป้งที่พอเหนียวๆอ่ะ ก็ได้นะคะทุกคน ไม่ต้องว่าให้มันข้นเกินไป เราก็ใส่น้ำเสร็จก็คนเลยนะ ก็มีเกลือหยอดน้ำลงไปคนไปเรื่อยๆนะคะทุกคน จนแป้งมันเข้ากันเสร็จเนาะ หลังจากแป้งเข้ากันเสร็จเรียบร้อยเราก็พักแป้งไว้นะคะทุกคน พักแป้งไว้ก่อน แล้วเราก็ไปเอาเขียงมาหั่นค่ะทุกคน หั่นกุยช่าย2ขีดนะ อันนี้เราทำ2ขีดเนาะ อันนี้ทำกินเองเน้นนะคะ ทำกินเองไม่ได้ทำขายค่ะทุกคน ทีนี้เราก็เทใส่หม้อกระทะของเราเลยนะ อันนี้เราก็ใส่เขาเรียกว่าเบกกิ้งโซดานะทุกคน เบกกิ้งโซดาใส่ปลายช้อนชาเนาะ เบกกิ้งโซดาใส่ลงไปเพื่อให้มันนิ่มนะคะทุกคน แล้วก็ใส่เกลือลงไปอีกนิดหน่อย น้ำตาลช้อนโต๊ะนะคะทุกคน ใส่น้ำตาลช้อนโต๊ะในผักกุยช่ายเรานะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป2ช้อนนะคะทุกคน ใส่น้ำมัน2ช้อน เมื่อสักครู่เราก็ใส่ในแป้งไป2ช้อน พอดีว่ากล้องมันจับไม่ติดค่ะทุกคน ลืมบอกไป อันนี้เราใส่ไปแล้วเนาะ ใส่น้ำมันไป2ช้อนด้วยนะ เราใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวค่ะทุกคน ถ้าใครไม่มีน้ำมันมะพร้าวก็น้ำมันพืชก็ได้ พอคนคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเราเอามาผัดนะคะทุกคน ทีนี้เราผัดเนี่ยเราก็คือเอามาลวนลวนไปเรื่อยๆนะทุกคน เราก็ลวนให้มันใช้เวลาในการลวนแบบนี้ไฟอ่อนๆ 20 นาทีประมาณนะคะทุกคนประมาณ พอแป้งมันแห้งมันติดกันกับผักกุนช่ายเรานะคะทุกคน พอมันติดมันเหมือนกับแป้งมันแห้งมันเริ่มแห้งแต่มันยังไม่สุกนะคะทุกคน แล้วก็พลิกไปพลิกมาพลิกมาพลิกไป ทำไปจนกว่าเราจะรู้ว่าแป้งมันเหนียวเหนดเนิดนะคะทุกคน ความเหนียวของมันเหนดเนิดมันก็ดูแล้วว่าโอเค มันจะโอเคแล้วเราก็เอามาเทพักไว้ก่อนนะคะทุกคน แล้วพักให้มันเย็นก่อน แล้วค่อยเอามาเทใส่กะละมังเนี้ยค่ะทุกคน มันเทใส่กะละมังที่จะเอามาปั้นให้มันเป็นรูปนะคะทุกคน แต่ตอนนี้มันไม่มีใบตองรองก็เลยเอาใบเตยรองถาดที่จะเอาไปเตรียมนึ่งนะคะทุกคน เอาใช้ ใบเตยแล้วก็ทาน้ำมันนิดหน่อย ตอนนี้มันจะเป็นแป้งมันนะคะทุกคน ก่อนที่เราจะปั้นรูปมันจะไม่ติดมือ ใช้แป้งมัน1ช้อนโต๊ะเอาคลุกเคล้าเข้าไปเพื่อให้มันเซ็ตตัวนะคะทุกคน เราก็ปั้นมาเป็นรูปอย่างนี้ เอามานึ่งค่ะทุกคน ปิดฝานะ นึ่งใช้เวลาในการนึ่งไปสัก15นาที ผักกุยช่ายของเราออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็ทาน้ำมันเพื่อไม่ให้มันติด ให้มันเย็นนะคะทุกคน มันเย็นมันจะจับเป็นแผ่นอย่างนี้นะคะทุกคน เนื้อนี่นิ่ม อร่อยค่ะทุกคน อร่อยนะ อันนี้เนื้อนิ่ม คือแป้งข้าวเหนียว มันจะเหนียวอยู่แล้ว แล้วแป้งข้าวเจ้ามันก็จะนุ่มนะคะทุกคน มันเหนียวนุ่มอร่อยอ่ะทุกคน อันนี้คือทำกินเองนะ เน้นว่าทำกินเอง เสร็จแล้วน้ำจิ้มวันก่อนเราทำไม่ได้ทำคลิปเนาะ ก็พอดีน้ำจิ้มมันเหลืออยู่แล้ว ก็เอามาราดหน้าตาออกมาอย่างนี้ <laughs> น้ำจิ้มเรา คือน้ำจิ้มก็ทำง่ายค่ะทุกคน ก็มี เดี๋ยววันหลังจะทำน้ำจิ้มให้ดูนะคะทุกคน ง่ายๆ ราด อันนี้น้ำจิ้มเก่าที่เหลืออยู่นะคะทุกคน มันเหลืออยู่แล้ว เราก็เลยไม่ได้ทำน้ำจิ้มวันนี้ ราดเสร็จเรียบร้อยเอามากิน
นี่ค่ะราดน้ำจิ้มเสร็จเราก็มากินกันเลยนะคะทุกคน อร่อย แป้งนิ่ม เหนียว หนึบหนึบ อร่อย อร่อยค่ะ ทำดูนะคะ ทำดู